เอามายังอีกอันนี้
เอามาแต่ป่าแต่ดอนพู้นแล้ว
อ๋อเจ้าหาบยังอันนี้
เอาเฮ็ดมาขาย
เฮ็ด
ซอยข่อยได้ไหม
ถุงเท่าไหร่นี่
ถุงละ50 ล้าน
50 ล้านพู
แม่น
อ๋อข่อยก็บ่ไปขายงัวมาใส่เพิ่นบ่นี่
เอ้าขายควายเจ้าแล้วเจ้าขายควายข่อย50 ล้าน
อ๋อ
ข่อยขายเฮ็ด50 ล้านนี่มา
เฮ็ดงู
เฮ็ดละโงกเฮ็ดดินเฮ็ดดอนมีเบิด สบายดีไปไสน้อ มาแต่ขอ
ได้แล้ว มาขอข้าวเลยยาเอ้ย
มาแต่ขอข้าว มาขอข้าวอยู่บ้านอันนี้ มาแต่ใช้น่ะ
แต่บ้านคำต้องล่องเลยยาเอ้ย
บ้านคำต้องลองป๊าโธ่ มานอนพี่เลยบ่มื้อนี้
โดย
พาลูกพาเต้ากินข้าวกินน้ำแล้ว
ยังแล้ว ยังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำเลยยาเอ้ย
อ้าว ได้หลายแล้วข้าวมาขอฮะ
บ่ได้แล้ว ผมก็มาวานนี้โลดยาเอ้ย
มานอนอยู่บ้านนี้เลย
โดย
เออ เอาเงินไปกินข้าวนี่ เอา เอาเงินไปซื้อข้าวกินเด้อ
โดย
ซื้อข้าวกินกับลูกเจ้าเด้อ ลูกเจ้าบ่น่ะ
หลาน
หลานมีลูกน้อยพร้อม
ลูกลาวหั้น เออ
ซื้อกินนำกันเด้อ
โดย
โดยไปซื้อกิน
ขอเพื่อ ขารถขลางอีกแล้วก็ยา
โอ้ พี่น้องเอ้ย เฮาก็กายมาฮิมทาง เห็นเพิ่นขายเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ห้อยหยังตกแต่งอยู่นี่เนาะ โอ้ <laughs> พี่น้องเอ้ย
สองถุง
เห็ดละโงกบ่
เอ้า สบายดีไหมพี่น้อง
โอ้ สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย ถุงเท่าไหร่น่ะ 10,000
จะเอาออกได้สบาย
เอา เจ้าคือเฮ็ดแบบนี้นี่ มันสิขายได้น่ะ คือมัดไว้ในนี่เนาะอันนี้
โอ้ เบิ่งนี่บ่เตียง
บ่ 10,000 บ่
10,000
พอกินได้นี่ เบิ่งว่าจันขออนุญาตนี่ไม้นี่ โอ้ เบิ่งถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไข่บักใหญ่ บ่ได้เด้
ดอกงามซ้ำอันนี้
ข่อยคนละถุงเด้อ เจ้าเฮ็ดบ่ได้เด้อ แบ่งกันได้
เฮ็ดออกได้ได
เนาะ แก้มัดออกไป
เบิ่งหั่น
ไปหาเอาเองบ่นี่
พี่
เอา คือมีแต่ยิ้มอย่างเดียวแม่ค้ากะ เว้าเป็นอยู่บ่ เว้าเป็นบ่จัก เว้าเป็นอยู่
ได้
เว้าบ่เป็น โอ้ เฮือนเจ้าบ่น่ะ
เออ
เออ คือ เอา
ดีนี่
ฮะ
ยาก
ทุกข์ยาก
เฮือน
โอ้ ทุกข์ยากก็ใครได้จะได้เฮือนหลังใหญ่เติบอยู่
โอ้
เอาทอนไปเลย
เบิดเท่านี้บ่
จักข่อยสิเอาบ่เอาเจ้ากะ
เอา
เอานั่งลงก่อนซะ เอานั่งสัมภาษณ์นิดนึง
อ้าวเราอะ
เนาะมึงนี่เฮ็ดงามอีหลี
เราสิด่าบ่จักกันเด้
พี่น้องเอ้ย
เออเป็นบ่จันชื่อบ่น่ะ
ฮะ
โอ้ยเห็น
ชื่ อได้มั่งของเราแหละ
เห็นมันพอชื่อแล้วจับบ่ปล่อยเลยเนาะ
<laughs> ก็สูงถึง10,000พี่น้องเนาะ
เออพอกินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
40 บาท
เออบ่ฮอดบ่จันเงินถูกเดี๋ยวนี้
บ่ฮอดบ่ ประมาณ30เนาะ
35 บาทหนึง
ประมาณ35 บาท
เออ
เจ้าไปหา
จะไปหาเองบ่ เอ้าคือมีแต่ว่าในนั้นคือเว้าค่อยๆแท้
<laughs>
บัดนี้พี่น้องเอ้ย เจ้าบ่ได้กินเองบ่นี่
กิน
กินอยู่เบิดเท่านี้บ่หรือว่าจะขายนำแน่ล่ะบ่
ขายแล้ว
ขายแล้วขายจักถุงอันนี้
สองถุง
ขาย2ถุงอ๋อยังสี่
เฮ็ดแต่งูกเดือง
ยัง2ถุงแสดงว่าได้4ถุง โอ้ใหม่ๆเลยนี่เนาะมื้อนี้บ่นี่
คัก ใหม่ๆเลยเนาะ
สดๆร้อนๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านหยังอันนี้
บาน
บ้านหยังนะ
บ้านหยังเนาะ
น้ำพร้อม
บ้านพนมพรเมืองอาจสะพรบ่ อ้าวบ่จักคนเมืองเจ้าของอยู่บัดนี้เอ้า เมืองอาจสะพรเนาะ โอ
โดย้ โอ้ เฮือนเพิ่น
พี่น้องอยู่ธรรมชาติอยู่หิมป่าใช้ไหนาตะกร้าเจ้า
พูนอยู่ดอก
อยู่พุ่นเอ้าเจ้าขึ้นมาขายอยู่พี่จ้ะ
อยู่สี่กี่ชั้น
บาดนี้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เอาซะเนาะ พี่น้องเอ้ยบ่ถามแล้วแล้วก็ฉีหูฉีตาอยากนอนบ่ไปหากั้นเฮ็ดตะดึกผู้บ่ โอ้ยไม่ค่าก็ได้พี่น้องเอ้ยเว้าก็มีแต่จักอาย มีแต่จักหัวเนาะอันน่ะไผอันนอนน่ะลูกเจ้าบ่น่ะ
เออ
โอ้
ลูกเนาะ
อันไผจะเล่นมาเด็กน้อยลูกเจ้าบ่นั่นก็
พูนลูกนอน
มีลูกจักคนเด้อ
ก็เห็นผู้เดียว
ลูกผู้เดียว
ลูกผู้เดียว
ชื่อได้เจ้า
บ่จักบ่ถามชื่อเจ้าของก็หัวบัดนี้เอ้า
<laughs> อากู
ไม่ค่าก็ได้
มาสิซื้อซอยนี่ซะ
เอ้ยเนาะ
เนาะ ถามชื่อก็บ่บอกบาดนี้จักแนวใด เป็น20,000เนาะ
อีกเด้
สามคนนี่แล้วแหละ
เออกับพี่น้องเอ้ย
มีคนเคยมาถ่ายเจ้าอยู่บ่แบบนี้
บอยอ
บ่มี
เขาช่วยเรือไปช่างทุกจนจะตายกันจน
ทุกข์จนอยากตาย
<laughs> ช่วยผู้ก็มีค่อยไปจักเดียวเป็นน้ำบ้านชุมคอยบอก
ทุกข์บ่เจ้าน่ะ
ทุกแลจนบ่มีวันอยู่เอาหมด
จนบ่มีบ่อนอยู่
อันนี้ก็พ่อแม่เฮ็ดให้
โอ้เจ้าอยู่กับไผซะน่ะ ก็หันหน้ามาเว้าผมข่อยจะเจือกว่าเจ้าก็ได้ ไปหันหลังใส่มันได้สิได้ยินฮะ
หันแล
เอาสะจ่ายเงินลาวบ่จันในทางเราแฮงอายอยู่หั่นน่ะ
เนาะ
เลี้ยวเหี่ยวแล้วสิเหี่ยได้บ่จัก
<laughs> เว้าลาวเจ้าก็ได้
<laughs>
<laughs> เอาซะ20,000เนาะ เออเอาไว้ซื้อปลาแดกปิ้งนัวกินเนาะ
ใจ
โดย
พี่น้องเอ้ยผู้
เอาเว้าหยอกเด้ออย่าให้ข่อยเด้อ
โดย มาขายริมทางเนาะ
คือสิให้บ่เป็นดอกแล้วก็เนาะ
มีแต่ยิ้ม
จะให้คนเป็นอยู่บ่มีแต่ยิ้ม
โอ้
มีคาร์ดเรา
จักแล้วเนาะ
บ่จักเด้อ
ได้สิใส่เจ้า
โอ้ว่าดอกว่าจันเว้านี่ก็
<laughs> เออ
เสฟาดเอาแล้วบ่ได้ค่อยขอได้บ่นี่
บ่ได้แล้วร้านเราเนาะ
บ่ได้ฮ้านแล้วบ่นี่โอ้
ร้านขายของเราเด้
อันเจ้าขายบ่ได้เจ้าก็ถอดไปไว้บ่บัดนี้
ฮะ
อันเจ้าขายอันนี่คือบ่จันเมาเบิดแล้วก็เจ้าก็ถอดไปไว้บ่ใหม่นี่
เอาไว้แล้ว
บืนก็มาอีก
อืม
เห็ดปวกบ่มีบ่ข้อยจะกินเห็ดปวก
มันยังทันออก
ยังบ่ทันออกเนาะออกแต่เห็ดละโงก
เออ
โดยไปซะขอบใจหลายๆเด้อที่เอาเห็ดมาให้
โดย
ขายให้แกงบะเลง เนาะไปขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย
เออไปก่อนเด้อขอบใจเด้อ
ไป โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็ซื้อเห็ดนำสาวเพิ่นแล้วก็ เราก็สิขอเดินทางไปต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ จังสิกลับบ้านพุ่นแหละค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย 4 โมงแลงแล้วตอนนี้ก็เนาะ ก็เลยสิ ซื้อเห็ดซื้อหอนมื้อให้ นางเอกหรือว่าเฒ่าพ่อเฒ่าแม่แกงกินพี่น้องเอ้ย บ่เห็น
เอ้ามีหยังบ่เตียง
แม่นหยังบ่อันบ่จันเห็ดบ่นี่ก็เอ้า
เบิ่งก่อนพี่น้อง
มันคือมาห้อยแบบนี้เนาะ
<laughs> ขายตั้งแต่งอยู่นำทางพี่น้องเอ้ย้
โอ
โอ
เฮ็ด้ก็คักแล้วห้อยแบบซี่นี่ผู้ชายมาขายบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้
เคยเห็นผู้ชายขายเห็ด
เอ้าถุงเท่าไหร่อ้ายเฮ็ดนั่น 10,000
โอ
โอ้้ไปลงไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปลงไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้
เฮ้ย
ฮะ
ตาตรงซาพันนะครับ
3 ถุง 20,000 ก็ขาย เอ้าพี่น้องเอ้ยแฮงคักเข้าบัดนี้
คักแท้ เออ
เอาอันนี้คือหลายอ้าย
เห็ดงู
เอาอันนี้เฮ็ดหยังนี่
เห็ดงูเรื่องนี่
เฮ็ดละโงกเหลือง แต่ก่อนคือเห็นแต่ผู้หญิงมาขายผู้หญิงไปใช้เจ้าไปหาเองบ่นี่
แม่นแหละให้
เออมาขายกันสองคนบ่
<laughs> แต่ก่อน
แม่นแหละ
เอาอันนั่นก็อันลูกบ่หรือหมู่หรือน้อง
น้องชาย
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 ไปหาในโคกนี่บ่อ้าย
แม่นแหละ
โอ้
<coughs> พี่น้องเอ้ย
อ้าวโต
เอาคือมาเฮ็ดอันนี้เฮ็ดฮ้านนี่โดยเฉพาะขายเฮ็ดเลยบ่นี่น่ะ
จะเฮ็ด
แม่นแหละ
โอ้ยตามทางเนาะต้องแต่งอยู่ โอ
พี่น้องเอ้ย้
โธ่บ่เตียง
พอดีธงกับกษัตริย์รัฐ
10,000 ประมาณ30ปลาย
35 บาท
35 บาทเนาะ
พอดีพอได้อยู่ได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแต่งูเหลืองครับ
อ้ายเคยติดโลเบิ่งอยู่บ่
บ่บ่เคย
<laughs>
อยากรู้ว่ามัน
เออ
จักถุงมันสิฮอด
เลย
โลพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
นี่พี่น้องเอ้ย
คัก
เป็นคโลคะเลเนาะ ตัวนี้เห็ดละโงกขาวนี่เห็ดละโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย ปาโธ
อยู่กลางป่ากลางดง
กลางป่าแบบสดๆร้อนๆเลยหามามื้อนี้เลยบ่นี่
หามื้อนี้เลย
หาออกมานี่นะอันนี้เนาะ
หาออกมามื้อนี้นะ
โดยหาออกมามื้อนี้เลย
แม่นเลย
เจ้าของได้กินอยู่บ่ซะ
กินแล้ว
กินแล้ว <laughs> เห็นว่าเอามาขายเบิดเนาะ
บ่
อันนี้มันได้เท่านี้บ่หรือว่าเจ้าขายนี่แล้วบ่
ขายแล้ว
ได้จักถุงอ้ายทั้งเบิดน่ะ
ทั้งหมดนะสาวปลายถุง
ปอสาวปลายกว่าถุงผู้ใดพี่น้องเอ้ย
โดยเฮ็ดลาย
เฮ็ดลายออกลายเฮ็ดปวกยังบ่มีบ่
ยังบ่มีเทื่อ
เฮาจะกินเฮ็ดปวกเนาะ นาอ้ายอยู่นี่บ่
แม่นแล้วนี่เสียง
โอ้
อยู่ในพุ่น
อยู่ในพุ่นเนาะขอโทษเด้ออ้ายชื่อเสียงเรียงนามได้ใดเนาะ
ชื่อคำ
ชื่อคำ
โดย
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่นี่เด้อเนาะ
โดยแม่นล่ะ
อาชีพก็ทำไร่ทำนาพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีอันนั้นปนบ่นี่
บ่มีปน
ที่เฮ็ดละโงกล้วน
มันยังจะเฮ็ดยังเอ่ย
เฮ็ด
เฮ็ดผึ้ง
เฮ็ดบ่ได้ขมติเนาะ
บ่ได้ขม
โอ้บ่ขมเฮาบ่มักปานใดพี่น้องเอ้ย แล้วก็รุดนะอีกได้พี่น้องเอ้ยใจดีแฮงดีเนาะ
สามถุงเท่าใด
3ถุง 20,000
สามถุง20
แม่น
อ๋อ
คัก
ซอยได้
คักอีหลี <laughs> เราย่านเฮาไปซื้อซอย ซื้อซอยอยู่ดอกเอ้าบ่มีถุงใหญ่ใช่บ่นี่อ้าย
มีแต่ถุงน้อยบ่
มีแต่ถุงน้อยเนาะโอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ถุงใส่ยาบ่น่ะ
บ่นะ ใส่เฮ็ดกันให้มาสอง
บ่เป็นหยังเฮาถามเบิ่งชื่อเฮาใส่รถเนาะก็ได้
โดย
เฮามีอันนี้รถอยู่
มัด
นี่เฮามีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
โอ้ยเจ้าอุตส่าห์รุดให้นะเฮาก็เอาถุงมาใส่เองแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ยเอามัดถุงให้เฮาแน่
แม่ถุง
เฮาสิเมาซอยเบิดนี่แหละเอามัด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 ให้เฮาแน่มัดได้ใส่เอาอันเก็บใส่นี่ก็ได้อ่ะเก็บใส่นี่เด้อ บ่เก็บออกใส่นี่โลดหั่นนะเออ
เห็นจักถุงหนึ่งสองสาม
ห้าถุง
ถุง
ถุงเจ้าสิขายให้เฮาเท่าใดอ้าย
เจ้าของเรานั่นเด้
ใช่เจ้าของมาพี่ด้วยฮะ <laughs> ฮะ แล้วเอ้าเจ้าสิขายเท่าใดสองถุงน่ะ 15,000 ก็ขาย
เราเนาะ ขายสิเป็นครั้งแรกเนาะเห็นผู้ชายขายเฮ็ด
ผู้ชายขายเฮ็ด เฮายังบ่ได้ต่อเจ้าเลยเจ้ารุดแล้วบ่นะ
เออ
แต่เก่านี่เฮาเคยเห็นแต่ว่า เฮาไปต่อเนาะพี่น้องเนาะเฮาไปต่อว่ารุดให้เฮาแน่เท่านั้นถุงเท่านี้ถุงเนาะแต่ว่าแล้วอ้ายเราแบบบอกก่อนเลยพี่น้องเอ้ย3ถุง20ก็ได้แล้วว่ะเหมือนเจ้าจากเมื่อจักว่า
บ่
โอ้เรามานั่งยันแต่เฮิงเติบแล้วจักเนาะ
เติบแรกขายลาทงเลย
เออ โดย
โดยพี่น้องเอ้ย ผู้ชายมาขายลูกเมียไปใช้อ้ายเจ้าคือมาขาย
ลูกเมียก็อยู่เถียง
เอ้า พี่น้องเอ้ย
เราก็มีลูกมีเมียอยู่เนาะ
ยกโป้ลูกเมียก็มีบ่
มีลูกก็มี
บ่ให้ลูกเมียมาขายอีก
บ่ให้ขายเมียนะ
โอ้ไปหาเองแหละเจ้ามาขายเองเลย
แม่นแหละ
ให้อยู่ชื่อเมียลูกเมีย
เออ
<laughs> ยกโป้ให้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้สุดยอดสุดยอด
นะถอกใช้ได้
เบิบ ถอกใส่รถมันบ่มุนบ่ บ่ยอมให้ลูกเมียลำบากเนาะ
เออ
ปาโธ่ เจ๋วเลยพี่น้องเอ้ยแบบนี้นะ โอ้จะมีลูกจักคนน่ะ
สองคน
สองคนโอ
นั่นแหละ
้
ยังน้อยอยู่
ใหญ่ใหญ่เบิดแล้วบ่
ใหญ่แล้วผู้หนึ่งผู้หนึ่งยังน้อยอยู่
จักปีเลยฮะแต่ละคน
คนหาก็3 ปีผู้หนึ่งนะอายนะน้อ้งหาก็ปีหนึ่ง
โอ อ๋อยังอันพอดีพอดีให้แม่มันเอานะบ่ได้ก็เนาะ
อืม
ให้แม่เอาลูกเลยพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
โอ้ยโอ้ยเจ้าคนบ้านนี้บ่ด้วยบ่อ้ายนี่
บอกบัตรคนงามพุ่นนะ
ผู้คนงามผู้
โดยมาแหละ
อันนี้บ้านหยังอันนี้พนมพร
พนมพรนี่
เมืองอาจจะพรบ่
นั่นแหละ
จะมาเอาเมียอยู่พี่บ่
เอาไงพี่
พี่น้องเอ้ยป้าพระเจ้าช่วยเอ้าอย่าดอกเดี๋ยวมันสิปนกัน
อันนี้ขาวเนาะ โอ้แล้วก็แยกได้พี่น้อง
สี่ สาม40,000
หัวเตียงโชว์ อ๋อโต้ถุงยางใหญ่
คักเลยนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
เออ
ตีนกากินยังบ่เบิด โอ้ย ผู้ชายมาขายเห็ด
ขายถึงครับ
แบบบ่เตียงเลยแต่บ่เตียงหามา บ่เตียงสิไปขายเองพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้
บ่อยากให้ลูกให้เมียลำบากเนาะ เฮาลำบากก็อย่าผู้ชายพี่น้องเอ้ย
อืม
อกสามศอก นับถือน้ำใจ
โอ้
พี่น้องเอ้ยเอ้ยเจ้าได้ใจเฮาอีหลีเฮาเอาเฮาบ่เฮาอันบ่อันนั้นดอกเด้อ
โดย
เฮา
บ่ต้องทอนก็ได้เนาะ
เจ้าต่อนั่นอันนั้นจะรุดให้นะเฮาบ่เอา <laughs> พี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่น
ให้เต็มคือเก่าแหละ5ถุงก็50,000พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
โอ้คักอีหลีเบิ่งสิแถมขนมให้อีกก่อนอุ้ยคัก
แล้วก็ ลูกก็ยังน้อยเนาะ
เออขนมให้ลูก
แท้นี่ เอาขนมมาฝากลูกเจ้าเด้อ
โดยขอบใจขอบใจ
โดย เอาพี่น้องเอ้ยคักอีหลีนี่ โอ้ย
ขอบใจ
โดย เนาะน้ำใจนี่เยี่ยมเลยพี่น้องเอ้ยแบบนี้ <laughs> ลูกจะ3 ปีบ่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
พอดีแหละพี่น้องเอ้ยเอาขนมมาฝากลูกเราเนาะ เอาขอบใจหลายๆเด้อ
โอ้
ขอบใจขอบใจ
ชายเด้อโดยเฮาก็สิขอตัวไปต่อบัดนี้
โอ้
มื้ออื่นมีอีกอยู่บ่นี่นั่นคือเฮาได้ผ่านมา
มีอีกเหมือนกัน
โอ้เฮ็ดปวกท่านออกเนาะ
โดยมาแล้วยังมอบถ้าออกเบิ่งเบิ่งก่อนสอกหาก่อน
โดยแต่มาขายนี่คือมื้อ
โดยมือ
อันนี้เนี่ยมีเฉพาะยามเฮ็ดนี่เนาะ
เออยัง
ถ้าว่าเฮ็ดเบิดแล้วก็เป็นบ่มีพี่น้องเอ้ยร้านค้าแบบ ร้านค้าแบบเฉพาะนะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้คักอีหลีนี่ อันนี้เนี่ยหากออกมาขายจักมื้อเลยอ้าย
หาก็3 มื้อ
3 มื้อโอ้ได้มื้อละ10 20ถุงตลอดบ่
มีวันนี้ 10 ถุง
โอ้มัน ก็พอได้อยู่ได้กินได้เขาว่ามีแบบนี้ตลอดเนาะ
วันนี้10 ถุงวันนี้
โอ้
มาต่อก็ได้10อยู่บ่อันน่ะมาขายนะเพิ่นก็ได้ 10ชูส่งอยู่บ่หรือว่าจะลดนั่นคือกันบ่
เออ รุดคือกัน
อ๋อ ตั้งเทื่อเพิ่นก็คืออันน่ะบ่าวน้องเพิ่นก็2ถุง15เนาะ
โดย อืม
แต่ว่าข่อยบ่ได้อันนั้นเด้อข่อยให้เต็มเด้อ20,000ของเจ้าก็ของอ้ายเพิ่น 30เนาะ
โดย
แล้วลดให้แต่ว่าเฮาก็บ่ได้นั่นพี่น้องเพื่อว่า
มันก็หลายอยู่เด้เนาะ
มักมันหลายชมมาพระควรน่ะนะแล้วก็
อืม
คิดเห็นทั้งอ้ายเพิ่นเพื่อจะไปหามาได้เนาะมันก็หมุนป้าหมุนดอนพี่น้องเอ้ยเอาให้เพิ่นราคาเต็มหั่นแหละ
อืม
เอาขอบใจหลายๆได้เด้อโดยเฮาก็สิขอตัวเดินทางไปต่อ
โดยขอบใจเด้อขอบใจซอย โดยโดย
<laughs> โดย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ
คักเกินพี่น้องเอ้ย
บ่จันซื้อเมื่อกี้นี่รถ20,000 2ถุง
<laughs> ของเจ้าก็ลายอยู่บ่จันโอ้ยเจ้าก็เนาะของเจ้าให้งามของเจ้าฮะ
โดยโดย เนาะ
แม่นอันนี้มันจากมีแต่ดอกบานๆเนี่ยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แซ่บอยู่ดอกหวานมันเนาะแซ่บๆ
แซ่บมาแล้วจะแกงแซ่บ
อืม
เจ้าแกงให้ข้อยกินได้เด้อซะ
ข้อยแกงแซ่บเด้บ่เตียงเอ้ย
เว้าซื่อๆดอก บ่เคยได้กินฝีมือจักเทื่อ
เออเดี๋ยว
เคยกินต้มไก่เทื่อเดียว
มื้อวันเกิดข้อยสิ
มื้อใดวันเกิดเจ้าน่ะบ่จัน
ซื้อเห็ดเมื่ อเกลือเจ้า
<laughs> มื้อใดวันเกิดเจ้าน่ะ
วันเกิดวันจันทร์บ่
แม่น
วันที่10
วันที่10 เดือนหน้าบ่
เดือน6 เดือน 6เดือนมิถุนาเนาะ
อ๋อก็เดือนหน้าสิฮอดนี่เนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยเจ้าสิหาหยังให้ข่อยกินวันเกิดเจ้า
ครับ ก็ว่าสิหาแกงเห็ดแกงฮอนนี่แหละ
แกงเห็ดนี่โอ้มันคือมันเบิดได้ซะไปฮอดพู
เออเพื่อฮอดพุ่นเนาะ
มันเบิดฤดูมันได้บ่จันเอ้ย
ยังว่านี่แหละจักสิเอาหยังแหละให้กินเพราะ
วันที่ 10บ่
ว่าก็บ่เคยจัดจักเทื่อแต่เกิด้
โอ วันที่10มิถุนาเนาะ
อืม
โดยเอ้าแต่วันเกิดวันจันทร์นี่พี่น้องเอ้ยมาลุ้นกันว่าจะได้กินหยังเนาะ
โดย โดย
ไปพี่น้องให้เดินทางกันต่อค่ำมืดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ไปซะเนาะ โดย
โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิไปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะก็เดินทางกลับมาแหละ เอากับไม่เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอามันยังคือมีแต่แนวแบบนี้ทางนี้เนาะ
เอาบ่เตียง โอ
โอ้
เนี่ยตั้งมันอยู่ดงมันเนี่ยตัวซะอันนี้
้มันบ่เฮ็ดหยังอันนี้บ่จ๊ะ
โดยเบิ่งดูหาถามดู
สบายดี ขายหยังเนาะนี่ เฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดข่าโอ้เฮ็ดข่าตัวนี้พี่น้องเอ้ย
เอ้าเห็ดข่าบาด
เห็ดละโงกเขาเอาหมดแล้ว
เบิดแล้ว
โอ้
ขายถุงเท่าไหร่เนาะ 10,000 โอ
อืม้
พี่น้อง
ก็คักอยู่ได้เห็ดข่ากะพี่น้องเอ้ย
เอาบ่เอาบ่
แซ่บอยู่ มาบ่จันสิลงไปเบิ่งก่อน
ไปลง ลงไปเบิ่งก่อน
ลงไปซอยสาวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไส
พี่น้องเอ้ยถุง
เบิ่งดูหั่น
เห็ดข่า
โอ
มีเห็ด้ข่าอย่างเดียวบ่เอ้ย
โดย
โอ้แต่โตนี่มันก็แซ่บอยู่เด้อบ่จันนี่เนาะโตจุ่มๆ
อืมเนาะ
เห็ดดินพร้อมเห็ดละโงก
เห็ด
เห็ดดินพร้อม
มันเขาเอาหมดแล้ว
อันนี้เห็ดเพิ่นเอิ้นเห็ดหยังอันนี้
เห็ดดิน
เห็ดดิน
ตัว
โอ้
อ๋อ
เรื่องนั้นเห็ดข่า
โอ
ผส้มกัน
โดยโอ้พี่น้องเอ้ย
ถุง 10,000 อันนี้เนาะ
อืมแต่มันอยากเฒ่าแล้วเนาะ
อยากเฒ่าๆอยากเปื่อยๆนี่แหละ
โอ้โดยนี่เด้
อ๋อ
สองทง15เห็ดข่า
อันนี้
เห็ด
2 ถุง 15ได้ท่านได้ต่อแล้วรุดก่อน
เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
มาขายแต่เฮิงนะบ่
ต้อง
ถ้ากับขายมื้อนี้แหละได้
จะได้จักทงอันนี้เอ้ย
คอยว่าหลายทงอยู่
นาเจ้าอยู่นี่บ่นี่
โดย
โอ้เฮ็ดปวกท่านบ่มีเนาะเฮาอยากเฮ็ดปวก
ยังบ่ออกเห็ดปวก
อ
มีแต่เห็ดื
มพี่น้องเอ้ย
ละโงกกับเห็ดดินนี่
ไปหาบมือเลยซะบ่จัน
ไป
เอาเฮ็ดคือแท้บัดนี้บ่จัน เจ้าจะไปขายบ่
โดยผู้เจ้าของแล้วนั่ง
เจ้าเคยอยู่บ่หาเฮ็ดขายนะ
ฮะ บ่เคยเนาะ
ฮะ
บ่เคยได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยแม่นบ่
ก็แต่เก่าก็บ่จันมีแต่ไปหามากิน
หาได้มีแต่กินเนาะ
อืม
มีแต่เดี๋ยวนี้แหละพี่น้องเอ้ยส่วนหลายก็
อ๋อ
บ่พอกันกินเนาะเฮ็ดนี่
โดย
พี่น้องเอ้ยความต้องการหลายอยู่พอสมควร
เฮ็ดดินเฮ็ดข้าพี่น้องเอ้ย
แล้วรุดให้ได้หาว่าจันใน2 ถุง
รุดอีก
15พุ่นแล้วว่ะ
2 ถุง 15,000 ให้หน้าตะกร้าเจ้าบ่นี่
โดยมันแล้ว
พี่น้องเอ้ย
ผูกผัวแล้วก็ทางฟ้าอ้วอ้วอยู่พี่น้องเอ้ย ตกก้าตกบุ้งแล้วบ่เอ้ย
ยัง
โอ้เอา
เอามาตอนเช้าคือสิได้ลายเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาขายลายได้ตอนเช้า
เฮาอยากกินเห็ดปวกเฮิงบ่ได้เห็ดปวกสิออก
โอ้เดือนหน้าพุ่นแหละ
เดือนหน้าพู้ อ๋อบัดทางอื่นก็เห็นเขาขายอยู่
บ่
ทางนี้ยังบ่ออกบ่
ยัง
โดย
อ๋อเจ้าได้ลายอยู่บ่มื้อนี้ฮะ
เออก็ได้4-5 ถุง
อ๋อแต่เห็ดละโงกอันขายเบิดน่ะเนาะ
เออ
โอ
พวกอันขี่รถ้จักรมาเอาเบิดแล้ว
โด
โอ้เพิ่นมารับเอาเนาะ
ย เอาเพิ่นมารับเอาไปขายต่อบ่
เออ
จักแล้วเขาว่าซื้อกินก็
ซื้อกิน
เพิ่นก็มีผู้ซื้อกินนำเนาะ
อืม
โดย
โดย เอาซะเดี๋ยวว่าจันสิจ่ายเงินเพิ่นก่อนเนาะ
บ่มีเงินทอนเด้
เราบ่มีเงินทอนอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ้าวพี่น้องเอ้ย
เอา บ่มีว่าเงินน้อยบ่จัน
มี 10,000 หนึ่งบ่พอ
อันนี้นี่เอาบ่เตียงก็ได้อันนี้เอาเอ้ยเอา
เออเอา 20,000 โลดบ่ต้อง
ชาวพันธุ์บ่ทอนก็อย่าเอ้ย
โดย
เออขอบใจ
โดยขอบใจหลายๆเพื่อสิหามาได้เนาะ
โดย เนาะ
เลย
เมื่อยพี่น้องเอ้ยโอ
ถุงละ 20,000 ก็ถุงละ
้
10,000 ก็ใหญ่อยู่เนาะ
พอกิน
พอกินพี่น้องเอ้ย
แกงกินสองคนกับเมียบ่จันกับเมียบ่เบิดดอก
เนาะ พี่น้องเอ้ยเอาขอบใจเด้อเด้อ
ไปซะขอบใจหลายๆเด้อเด้อ โดยไปพี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้พี่น้องพ่อเพิ่น
อ้าวแบบนี้ก็มีเห็ดเนาะพี่น้องเนาะนี่หิมทางแดงนี่ก็พี่น้องเอ้ย บ่น่าเชื่อว่าสิมีเห็ด ไปบ่จัน
ไปซะเนาะพี่น้อง
เดินทางต่ออีกพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เฮาก็เลยแวะซื้อเห็ด2หม่อง3หม่องพี่น้องเอ้ยก็พอได้แกงแลงนั่นแหละกับบ่จันพี่น้องเอ้ยเนาะก็ บ่จันก็ได้คนละถุง2ถุงบ่เตียงก็ได้เห็ด2ถุงพี่น้องเอ้ย พอมาแกงสู่ลูกสู่เมียสู่ลูกสู่เต้ากินมาแลงเนาะพี่น้องเนาะก็ระหว่างการเดินทาง สิกลับบ้านกลับช่องแหละพี่น้องเอ้ยก็ได้เจอเพิ่นเนาะก็ขายแบบสดๆร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย อยู่แบบบรองต้องแต่งมาห้อยไว้แบบขายแบบโอ้ แบบธรรมชาติแฮง หาในป่ามาได้แล้วก็มาขายริมทางเลยพี่น้องเอ้ย แบบคักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ชาวบ้านชาวช่องเพิ่นส่วนหลายเพิ่นก็สิ มีน้ำใจงามได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ลดให้เนาะคู่คนเลยพี่น้องเอ้ยฉะนั้น เฮายังทันได้ต่อเพิ่นก็ลดให้แบบอัตโนมัติเลยนะพี่น้องก็โอ้น่านับถือน้ำใจเพิ่น อ้ายคนหนึ่งนั่นก็ มีลูกน้อย2คนว่าซั่นแล้วก็ ให้เมียเอาลูกเนาะแล้วก็เจ้าของไปหาเห็ดแล้วก็มาขายเองหาเองขายเองพี่น้องเอ้ย เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเนาะโอ้ คักๆนับถือในน้ำใจของเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามื้อนี้ก็บ่เตียงต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุทุกคนคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปโดย บ่าวเตียงโดยตลอดมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ข้ามโฆษณาบ่าวเตียงและทีมงานเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเตียงก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะในระหว่างการเดินทางอยู่ริมทางนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อเห็ดซื้อหอนแบบธรรมชาติสุดๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาเบิ่งได้ยากจาก ในเมืองนี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> เอามื้อนี้ก็สิบ่เตียงสิขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมบ่เตียงโดยตลอดมาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงและบ่าวจันทร์ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ